ออกกำลังกาย แนะนำรอบเดียวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งหักโหม
กำลังคิดอยู่
เหนื่อยจริงค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยแต่ได้กำลังกายดี
อิ่ม อิ่มมาก นี่ยังไม่รวมเครื่องดื่มที่สั่งไปนะ คนละแก้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำบุญท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ไปไหว้พระธาตุผาซ่อนแก้วกันมาแล้ว แล้วตอนนี้เราอยู่ที่พีโนลาเต้ค่ะ เราจะมาทานอาหารกลางวันกัน เลยตรงนี้เลยค่ะ ผาซ่อนแก้วค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาพักตรงนี้ข้างล่างตรงนี้เห็นไหม นี่เลย
ชมดี เย็นมาก ข้าวมาแล้วเดี๋ยวไปดูข้าวกัน
เนี่ยเดือดร้อนแล้วล่ะ
คือ
ใหญ่มาก
อ้าว
ไม่เล็กเลย
ไม่ใช่จานเล็กนะคะ นี่ ตั้งแต่สั่งไปกะเพราคอหมูย่าง อันนี้อะไรนะ
ไก่
ไก่ทอดกะเพรา ก็ซีซ่าสลัด หวานก่อน อร่อย เห็นจานก็อิ่มแล้ว ดูดูไซส์ ดูหน้าอะไรนะ แล้วดูไซส์ดิ แต่ขอตัวกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ข้างล่าง
อิ่มแบบจุกๆค่ะ บอกเลยว่ามาที่นี่นะคะ ต้องสั่งนี่ห้ามบูวามจริงๆค่ะ เกินค่ะ เกินอิ่มจริงต่ายเองอ่ะกินข้าวไม่หมดนะ แล้วกับข้าวอร่อยค่ะ รสชาติดีด้วยกับวิวสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้น้องแอนเนอะแนะนำสถานที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ Welcome to Pino Latte Resort เขาค้อเพชรบูรณ์ค่ะ เขาบอกกันว่ามาที่เขาค้อต้องมาที่ Pino Latte ค่ะ คือที่รีวิวกันเยอะๆก็จะมีคือประโยคที่บอกว่ากาแฟหลักร้อยวิวหลักล้านของจริงค่ะ วิวหลักล้านอยู่ตรงนู้น
ใช่ใช่ใช่วิวหลักล้านจริงๆเดี๋ยว
จริงไหมคะ
จริงค่ะ
จริงค่ะ วิลล่าเราก็จะมีอยู่ห้าหลังนะคะ เบอร์ห้าเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งวิวเหมือนกันหมดเลย ลูกค้าเก่าๆที่มาพักนะคะ ถ้าเขามาวิลล่าหนึ่งแล้ว ครั้งหน้าเขาก็มาวิลล่าสองสามสี่ห้าจนครบแล้วค่ะ นี่นี่ค่ะ วิลล่าเบอร์สองนะคะ เป็นที่พักของคุณผู้หญิงเนาะ เบอร์สองจ้า
จ้า
ด้านนี้ค่ะ มันเลยคล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เป็นรีสอร์ทนะคะ ช่วงนี้แดดจะร้อนนิดนึง แต่ว่าถ้าพระอาทิตย์ตก confirm ว่าเย็นเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
อืม
ตรงนี้นะคะ
ดูวิวค่ะ
ก็ ถ้าออกกำลังกายหนูจะแนะนำลูกค้าทุกห้องเลยช่วงเช้า อากาศจะดีมากค่ะ เดินออกทางนี้มีจุดชมวิว จุดเช็คอินถ่ายรูปพีโนลาเต้เนาะเป็นสะพานพีโนลาเต้นะคะ
เดี๋ยวเรา ถ่ายใช่เราถ่ายไปมั่งแล้ว
แล้วก็เดินออกมาตรงนี้
เดี๋ยว
เดินลงมาที่บ่อน้ำเป็นพื้นที่ของรีสอร์ทเหมือนกันเนาะ
อือหือ
ตรงนี้จะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำก้อน้ำชุนนะคะ เราก็สามารถเดินกลับขึ้นไปได้เลย ออกกำลังกาย แนะนำรอบเดียวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งหักโหม
กำลังคิดอยู่
เหนื่อยจริงค่ะ
<laughs> เหนื่อย
เหนื่อยแต่ได้กำลังกายดีเนาะเดินได้
ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้หนูปูบอกให้เนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาเผาป่ากันเยอะ
อ่า
เลยต้องเก็บ
ใช่ อ่า
อ่ะเดี๋ยวเริ่มจากห้องน้ำก่อนเลยตรงนี้เชิญชมก่อนนะคะ ห้องน้ำจะเป็นชักโครกสไตล์ญี่ปุ่นอัตโนมัติเนาะ
เนี่ยแหละ
สังเกตได้จากตรงนี้รีวิวจะเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ถ้า ผู้สูงวัยใช้ไม่เป็นหนูแนะนำดูตามรูปเลยจ้ะ
ใช่
เตียงก็จะเป็น king size นะคะ ทั้งห้าหลังเลย
สวยงาม
ตรงนี้ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ทีวีก็จะเป็นสมาร์ททีวีนะคะ ถ้ามีการเสริมเตียงนอนสองท่าน ก็เราก็จะเสริมตรงนี้ sofa bed เราก็จะปูให้ มินิบาร์ในตู้เย็นไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ทานได้หมดนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มอาสมมติสวยค่ะ
แล้ว ทานได้หมดจ้า ใช่ค่ะ ขอน้ำเพิ่มได้
นี้ขอน้ำเพิ่มได้
เดี๋ยวน้ำหนูเอามามาให้ตอนเสิร์ฟ afternoon tea อีกทีนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่อรถกอล์ฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โดยที่ไปในส่วนของฝั่งคาเฟ่ โดยที่ไม่ต้องขับรถขึ้นไป จะมีรถกอล์ฟมารับมาส่งนะคะ อันนี้จะเป็น afternoon tea นะคะ เราจะเสิร์ฟเฉพาะแขกวิลล่าเนาะ
ค่ะ
เราจะเสิร์ฟช่วงเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงครึ่งนะคะ ก็จะมีพาสตรอเบอรี่ชีสเค้กตรงนี้จะเป็นลิ้นจี่นะคะ almond stick cookie ค่ะ แล้วก็จะเป็น แซนด์วิชแฮมชีสนะคะ แล้วก็ ครัวซอง with bacon นะคะ
ครัวซอง
แล้วก็ชาร้อนๆจ้า
ค่ะ
จิบชาร้อนๆยามบ่ายกับวิวสวยๆหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจ้า ถ้ามาหน้าหนาวนี้แต่ว่ามันน่าจะฟินกว่านี้เนาะ เสพบรรยากาศ เสพลมหนาวอะไรอย่างเงี้ย ต่ายยังคิดเลยค่ะว่าต่ายต้องมาซ้ำนะ เพราะวิวสวยมากๆจริงๆ
ของรอบบ่ายยังไม่ย่อยเซตอาหารเย็นก็มาแล้วเนี่ยดูสิคะอลังการมากอะ
ค่ะ โอ้โหกับข้าว
อย่างเยอะอะ นั่นล่ะสิคะ
แกะดีเลยไหมคะ
แกะเลยได้ค่ะ คุณมีไฟแช็กมาปะ โอเคค่ะ โอเค ถ้างั้นจะได้ไม่ต้องจุดเลย ได้ค่ะ อันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้คือเซตแซลมอนค่ะ
อันนี้จะอยู่ในเซต ค่ะ
เสิร์ฟกับข้าวผัดกระเทียม
เซตแซลมอน
ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นดักกงฟรีค่ะ เสิร์ฟกับ
อันนี้เซตแซลมอนเสิร์ฟกับข้าวผัดกระเทียมตัวนี้
อันนี้เซตแซลมอน ใช่ค่ะ
ค่ะ
เสิร์ฟกับสลัด กระเทียม ค่ะ ค่ะ ก็ตัวนี้เป็นแกงเป็ด
อือฮึ
ค่ะเป็ดทอด
กับขาเป็ดทอดอันนี้
เป็นเป็ดกงพีของฝรั่งเศสค่ะ
ค่ะ อืม
ลองดูทานด้วยกันนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้คือ White and Rose ค่ะ เป็น signature ของทางร้านนะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็จุกค่ะ ทานนี่ก็ไม่หมดนะ คือต่ายต้องเก็บไว้ในตู้เย็นไว้อะ เพราะว่าแน่นมาก อืดมาก ต้องว่าให้เครดิตนะคะ รัฐบาลเนอะ เราเที่ยวด้วยกันนะ ต่ายอะใช้ ใช้เราเที่ยวด้วยกันนี่กับข้าวก็รวมด้วยนะคะ แล้วก็รวมทั้งค่าโรงแรมด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคอะ ถ้าเรามาพักผ่อนชิลๆ มุมสบายๆ พักผ่อนชาร์จแบตนะ แล้วยิ่งแบบช่วงนี้มีรัฐบาลช่วยออกด้วยก็โอเคนะ รัฐออก สี่สิบ เราออก หกสิบ ก็โอเคจ้า ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าเนาะ บรรยากาศดีค่ะ เห็นไหมเนี่ย อืม ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน บรรยากาศดีค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยก็เดินไปได้ เดินออกกำลังกาย น้องเขาบอกว่าตรงนี้เดี๋ยวจะอีกหน่อยจะเป็นปลูกเป็นพวกดอกมงดอกไม้ แล้วก็เป็นวิวถ่ายรูปเนาะ รถก็มารับเราแล้วค่ะ ไป น้องแอนมารับเราแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากัน พอเจอหน้าปุ๊บน้องก็แจกความสดใสเลยจ้า โอเค ขอบคุณค่ะ
จ้า
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน
ได้ค่ะเดินไปหาที่ล็อบบี้ได้เลย
ถ้ามาที่ Pino Latte นะคะ สายหวานเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ คือเค้กอะดูน่ากินทุกอย่างอะแล้วดูอลังการมากเนี่ย ไง สายหวานนี่ห้ามพลาดจริงๆ ครั้งหน้านะคะ แต่ต้องมาเอาลมหนาวให้ได้อะ ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ มันเป็นเพราะว่าเขาเผาป่ากันนะ มันเป็นควันไกวนะคะ ไม่ใช่หมอกเนอะ ก็เลย บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ เป็นบทเรียน เพราะว่าแต่เพิ่งมา Pino Latte เป็นครั้งแรกเนาะ และที่เห็นคืออย่าวู่วามในการสั่ง กับข้าวที่เนี่ย ไม่ว่ากับข้าวที่เนี่ยจานใหญ่ แล้วก็ นี่คือเซตอาหารเช้านะคะ ที่ทุกคนก็คือจะได้ แล้วก็เลือกอีกคนละอย่าง เหมือนมาแบบต้องคลีนท้องมาดีๆอ่ะ เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นอ่ะ อาหารตอนเย็นอ่ะ ที่เราสั่งไปอ่ะ ก็ยังไม่หมดนะ ยังมีแช่อยู่ในตู้เย็นอยู่เลยอ่ะ แล้วก็มานี่อาหารเช้า เพราะฉะนั้นอย่าวู่วามในการสั่ง ถ้าสายกินจุกินเยอะ รับรองค่ะมาเนี่ยคุ้มมาก แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ ของที่เคยสั่งไปกับแฟนสองอย่าง เดี๋ยวดูว่าจะจานใหญ่แค่ไหน
มาแล้วค่ะอีกสองอย่างนี่ก็คือเวลาเขาเวลาเรามาใช่ไหมคะเซตอาหารเช้าอะเราจะได้ปกติอยู่แล้วแล้วเราก็จะได้เพิ่มอีกคนละหนึ่งอย่างแล้วเนี่ยดูสิคะทานกันสองคนอะ
อิ่ม อิ่มมาก นี่ยังไม่รวมเครื่องดื่มที่สั่งไปนะ คนละแก้ว เดี๋ยวทานตรงนี้เรียบร้อยแล้วอะเดี๋ยวน้องแอนนะคะ จะพาไปดูห้อง
อีก type หนึ่งนะวิวที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นวิวของ type วิลล่าเนาะแต่ที่เราจะไปดูกันเนี่ยเราจะไปดูของ type ของโรงแรมอะค่ะว่ามีกี่ type แล้วมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวให้น้องแอนแนะนำเลยจ้า
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ Welcome to Pino Latte Hotel นะคะ อันดับแรกเลยตรงนี้เนาะ เราเรียกว่าตู้ kiosk เป็นตู้สำหรับเช็คอินเช็คเอาท์นะคะ ส่วนมากเราจะเห็นตู้นี้อยู่ที่สนามบินเนาะ แอร์เอเชียไว้เช็คอินเช็คเอาท์นะคะ ตู้นี้เวลาเราเช็คอินเราก็จะกดใส่หมายเลขการจอง ใช้บัตรประชาชนในการเช็คอินเสียบตรงนี้หรือพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็จะมีคีย์การ์ดออกมาสองใบสำหรับผู้เข้าพักทุกท่านนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปชม type ห้องเนาะทั้งตึกนี้เราจะเป็น superior ทั้งตึกเลยต่างกันเตียงเดี่ยวเตียงคู่ มี superior king superior twin นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ Family Suite เรามีอยู่ สอง ห้อง สอง เซตนั่นเองอยู่ชั้น ห้า เนาะเดี๋ยวแอนพาไปชมจากด้านนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่นั่งวีลแชร์ก็สามารถขึ้นได้เนาะถ้าไม่สะดวกพักในส่วนของวิลล่าแอนก็จะแนะนำให้พักในส่วนนี้ เพราะว่าเราก็จะได้รับชมบรรยากาศคาเฟ่ฝั่งนู้นได้เหมือนกัน เพราะทางนี้จะสะดวกเพราะเรามีลิฟต์เพราะในส่วนของวิลล่าจะมีขั้นบันไดสองสามขั้น ตรงนี้นะคะเราก็ถึงชั้นห้าเนาะเดี๋ยวห้องแรกอย่างแอนพาดูห้องนี้ก่อน
เดี๋ยวแอนพาไปดูชั้น
เป็น superior king ค่ะ เป็นห้องเตียงเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวเปิดตรงนี้เลยเข้าห้องนะคะ เชิญค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำเราก็จะแยกกันอีกเป็นห้องตรงนี้ ตรงนี้กระจกตรงนี้จะเป็นไฮไลท์มาก สังเกตนะคะ เวลาอาบน้ำลูกค้าสงสัยบางทีเขาก็ชอบตรงที่ว่า โอ้มันไม่มีม่านจริง ๆ มันมีเนาะมันเป็นระบบกระจกทึบกระจกใสนะคะ กดปุ่มตรงนี้ ตรงนี้เนาะกดปุ่มตรงนี้ แล้วก็มันจะเป็นระบบกระจกทึบอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่แต่ถ้าไม่อยากทึบ
ก็คือนี่มองจากด้านนอกนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะไม่เห็นนะคะอ่า
อ่าแต่ถ้าไม่ชอบทึบเปิดใสตลอดก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเนาะในส่วนของระบบม่านมันก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลย กดปุ่มตรงนี้นะคะ จริงๆเราจะมีที่นี่เนาะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยสมาร์ททีวีเช่นเคยนะคะ ตรงนี้เราเป็น smart hotel นะคะ เป็นการใช้แอปพลิเคชันควบคุมแสงและอุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องเช่นการเปิดปิดม่าน เปิดปิดไฟ เปิดปิดแอร์ เปิดปิดทีวี แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็จะมีรีโมทแอร์ รีโมททีวี ปุ่มเปิดปิดไฟปกติเนาะ
ปกติตรงนี้ได้เลย
ใช่ หน้าตารูปแอปพลิเคชันก็จะเป็นประมาณนี้แอนเปิดให้ดู อันนี้กดสามารถกด request check out ได้ขอแก้วน้ำเพิ่มได้ประมาณนี้ค่ะ เรียกบริการขอหมอนเพิ่มเรียกบริการเลยเดี๋ยวมีพนักงานเอามาให้อย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นมุมปุ่มนี้ค่ะ ขอในส่วนของบริการ service เนาะ room service เนี่ยค่ะ ปุ่มเปิดปิดไฟ ปุ่มเปิดปิดม่านตรงนี้นะคะ นี่เลยรีโมททีวีเนาะใช่รีโมทแอร์แต่ถ้าไม่ใช้ไม่สะดวกก็เรามีรีโมทแอร์รีโมททีวีปุ่มเปิดปิดไฟปกติจ้าโอเคค่ะค่ะในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ Family Suite นะคะ จะเป็น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ จะเป็น หนึ่ง ห้องเตียงใหญ่ หนึ่ง ห้องเตียงคู่ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นตรงนี้จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นเนาะใช่ มีวิวเหมือนกัน ก็จะเป็นขนาดห้อง สิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรทุกห้องเนาะนะคะ มีตู้เย็น มีน้ำให้บริการ ตรงนี้สามารถเสริมเตียงได้ เพราะว่าจริงๆห้องนี้สามารถพักได้สี่คนนะคะ เพราะเรามีสองห้องนอนเนาะ รวมอาหารเช้า แต่ถ้าเสริมเตียงเสริมเตียงได้เพิ่มสองคนค่ะ จะเสริมตรงนี้ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนอนก็จะเป็นทางนู้นเลยจ้า ก็จะอันนี้จะเป็นในส่วนของห้องเตียงคู่เนาะ เดี๋ยวหนูเปิดไฟ เปิดมา นี่ค่ะเตียงคู่ ก็จะเป็นนี้เลย นี่คือ Superior Twin นะคะ ท้ายห้องก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเตียง สามจุดห้า ฟุตติดกันอย่างนี้เลยเนาะ ม่านก็ระบบไฟฟ้าเหมือนเดิม เป็น smart hotel เหมือนเดิม ใช้แอปพลิเคชันควบคุมแสงและอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องทุกห้องเลยนะคะ ไฮไลท์ก็เหมือนเดิมค่ะ ห้องน้ำเซ็กซี่มาก
ใช่
ค่ะ และอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ในส่วนของ Family อย่างที่แอนบอกเบื้องต้นก็จะเป็นหนึ่งห้องเตียงเดี่ยว หนึ่งห้องเตียงคู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหนึ่งห้องเตียงเดี่ยวค่ะ
ห้องน้ำเหมือนกัน
ห้องน้ำเหมือนกัน ไทยห้องเดียวกันหมดเลย เหมือนเป็น Superior Twin Superior King อยู่ในนี้แล้วก็มี Living Room นะคะ ในส่วนของห้องนั่งเล่น รวมอยู่ในชุดของ Family Suite นั่นเองนะคะ เราจะมีสองชุด จะมีฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเห็นวิวต้นสน เห็นผาซ่อนแก้วอย่างเงี้ยค่ะ
ฝั่งนี้สวยอ่ะ
ฝั่งนี้สวย request ได
อ๋อได้ก็ไม่เห็น
้ ค่ะในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณล็อบบี้นะคะ ในส่วนของ Pino Latte Hotel จุดตรงนี้ทุกคนถามมากเดินเข้ามา เด็กน้อยเดินเข้ามา แม่บล็อกโคลี่อ่ะไม่ใช่ ตรงนี้คืออะไรคะ คือมอสค่ะ เป็นมอสจริงนะคะ ที่แห้งแล้วแล้วเรานำมาทำสีใหม่นำเข้าจากจีน ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินหนึ่งจุดแหละ ถ่ายรูปดีๆ ทุกคนไม่สังเกตพอบอกให้ลูกค้าขยับหน่อยขยับขยับทำไม มันจะเห็นเป็นสองโลก มันสะท้อนกับกระจก ถ้าดูดีๆมันจะเหมือนเลขแปดเนาะ ก็จะเป็นหนึ่งในฮวงจุ้ยแหละ เลขแปดก็จะเป็นเลขที่ดีหนึ่งเลขแหละในส่วนของ ฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเลขแปดเลขที่ดีจุดถ่ายรูปเช็คอินนะคะ ตรงนี้โรงแรมเราได้รีสอร์ทนะคะและร้านอาหารเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันเดี๋ยวเปิดเพจสามแล้วมาพักกันเยอะๆนะคะ จ่ายแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอง รัฐช่วยจ่ายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถใช้ในส่วนของฝั่งคาเฟ่อาหารและเครื่องดื่มได้ค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องแอนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยที่มาพักที่พีโนลาเต้นะ เตียงเนี่ยนอนนุ่มมากหลับสบายจ้ะ ถ้าเกิดมานะต่ายแนะนำให้มาสักสองคืนกำลังดี พอดีมาคืนเดียวไง ก็เลยรู้สึกเสียดายยังเสพอะไรได้ไม่เต็มที่นะคะ ก็ถ้าใครมานะคะ เขาค้อที่เพชรบูรณ์นะ ต่ายแนะนำนะคะ พีโนลาเต้ค่ะ เป็นตัวเลือกดีๆค่ะ เหมาะสำหรับพักผ่อน เดี๋ยวต่ายจะพาเที่ยว พากิน พาชมที่ไหนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งถูกใจให้ต่ายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ